สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
บอลโพสต์ภาพอัฐิโรเบิร์ตเตรียมนำลอยอังคารพระแม่คงคา เรียกได้ว่าเป็นศิลปินตลกขวัญใจแฟนๆที่ลาลับไปทิ้งไว้แต่เพียงความทรงจำและความโศกเศร้าให้กับพี่น้องเพื่อนพ้องและแฟนๆสำหรับโรเบิร์ตสายควันที่เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการป่วยวัณโรคปอดทางครอบครัวก็ได้จัดพิธีสวดอภิธรรมศพณ วัดสุทธิสะอาดนิมิตใหม่ท่ามกลางความโศกเศร้าและความอาลัยของทุกคนที่มาร่วมงานศพของโรเบิร์ตนั่นเองค่ะล่าสุดบอลเชิญยิ้มก็ได้เผยภาพอัฐิของโรเบิร์ตที่จะนำไปลอยอังคารสู่แม่น้ำคงคาต่อไปจึงได้มีการถ่ายภาพไว้พร้อมระบุข้อความว่าพวกเรามาเก็บพี่พรุ่งนี้ผมจะพาพี่ไปฝากกับพระแม่คงคานะจากไปเพียงร่างกายแต่ก็มีความทรงจำดีๆที่ให้ทุกคนไว้คิดถึงเพราะโรเบิร์ตได้ฝากผลงานไว้มากมายเลยทีเดียวในวงการบันเทิงยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวและเพื่อนพ้องในวงการทุกคนด้วยนะคะ